ค่ะเช้านี้หญิงก็มีมาส่งมอบนะคะรถให้กับน้องหยกนะคะ ที่ชลบุรีนะคะอำเภอพานทองอ่าเมื่อวานหญิงก็ได้มีรีวิวคร่าวๆรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับเจ้าของรถตัวจริงกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงจะให้น้องหยกเนาะมารีวิวในส่วนของการออกรถซูซูกิบางบัวทองนะคะ ว่ามีการบริการเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพบกับน้องหยกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หญิง
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเจ้าของรถนะคะ คนสวยเลยนะคะ สวยทั้งรถสวยทั้งคนเลยนะคะอ่าวันนี้พี่ก็มาส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าตอนแรกน้องหยกเจอพี่จากช่องทางไหนคะ
เอ่อเจอพี่หญิงจากช่องทางเพจ Facebook ค่ะ
อ่าเพจ Facebook เนาะแล้วก็
ใช่แล้วก็เอ่อได้มี contact ไลน์ก็ add ไปค่ะพี่หญิงมีความน่าเชื่อถือมากค่ะ
ค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลได้ทุกอย่างค่ะก็เลยตัดสินใจจองรถกับพี่หญิงค่ะ
ค่ะตอนแรกก็กังวลใจว่าจะใช้ชื่อตัวเองออกไม่ได้เนาะเพราะว่าของเราก็เหมือนกับรับเป็นเงินสด
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ซื้อคนเดียวเลย
ใช่ค่ะคือแบบผ่านอนุมัติง่ายมากค่ะ
โอเค ค่ะแล้วก็ได้รับรถตามโปรโมชั่นเลยเนาะอ่าวันนี้ก็เป็นรู้สึกไงบ้างคะดีใจไหมได้รถแล้ว
รู้สึกดีใจมากค่ะพี่หญิงบริการดีมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็อันนี้น้องอยู่ที่ชลบุรีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของหญิงศูนย์อยู่นนทบุรีบางบัวทองนะคะ วันนี้ก็ได้ส่งมอบไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหญิงจะมีไปส่งมอบคันต่อไปนะคะ ที่อำเภอศรีราชา และเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย